สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฟังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟัง รับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครกำลังส่องคุณหนักมาก ส่องแล้วคิดและรู้สึกอย่างไร วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด The Star Tarot และ Queen of the Moon Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ใครกำลังส่องคุณหนักมาก ส่องแล้วคิดและรู้สึกอย่างไร The Hanged One คนที่ส่องคุณหนักมาก คือคนที่คุณกับเขา ไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกันละ ต่างคนต่างอยู่หรือจบไม่สวย เงียบกันไปเลย จากกันไปไม่มีคำลา ความรู้สึกของเขาเนี่ย ยิ่งส่องคุณเขายิ่งทุกข์ยิ่งเครียดยิ่งเศร้า ยิ่งรู้สึกเหงาในหัวใจ อยากให้คุณย้อนคืนกลับมาในชีวิต อยากมาแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาเคยทำกับคุณ The Magician คนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุและผลในเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างมาก พูดน้อย แล้วก็เก็บความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในหัวใจ เขารู้สึกกับคุณมากนะ คนคนนี้เขาชอบคุณ มีความรู้สึกที่พิเศษ แต่เนื่องจากที่เขาเนี่ยเป็นคนไม่ได้ใช้หัวใจเพียงอย่างเดียว ใช้สมองมากไปหน่อย เหตุและผลมาเพียบเลย จึงทำให้ไม่กล้า ใช้เวลานาน หรือปล่อยให้คุณน่ะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้น แล้วตอนนี้คุณก็ไม่ได้รอแล้วสิ คุณก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกต่อไป คุณเลือกที่จะถอยพลังงานออกมา เขายิ่งต้องใช้สมองกับเรื่องนี้หนักเข้าไปใหญ่ เขามาผิดทางอ่ะ ถ้าเขาใช้หัวใจนะเรื่องราวจะไม่จบแบบนี้จะไม่เป็นอย่างนี้ ยิ่งเขาส่อง ยิ่งเขาคิดถึงคุณ เขายิ่งรู้สึกเจ็บปวด เขายิ่งอยากใช้เหตุผลตรรกะมากมายนะ แต่ก็ไม่เห็นเหตุผลใดเลยที่จะทำให้เขามีความสุขในหัวใจมากขึ้นได้เลย Prince of Swords ใครคนที่ส่องคุณหนักมากคนนี้ วันนี้เขาตัดสินใจ เขาชัดเจนในหัวใจเขาแล้วนะ ว่าคุณคือคนที่สำคัญ คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนพิเศษ แต่เขาตัดสินใจเนี่ยในวันที่ คุณห่างไกลเขาออกไปแล้วอะ รู้ตัวเมื่อสาย ตัดสินใจเมื่อช้า เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ คุณเป็นคนเดียวในความสัมพันธ์ คนเดียวที่เขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจน อยากให้คุณเป็นคนรัก อยากให้คุณกลับเข้ามาค่ะ มาสานต่อเรื่องราวในความสัมพันธ์นี้กับเขา อยากให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้เขาแน่ใจแล้วนะ เขามั่นใจแล้วนะ จิตใจคนคนนี้นะ ยิ่งส่องแล้วยิ่งคิดแล้วรู้สึกเลยว่าคุณคือตัวจริง คือคนที่ใช่ The Tower แต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ยิ่งเขาส่องคุณหนักมากเท่าไหร่ เขายิ่งคิดแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเอง แย่กับเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตัดสินค่าโทษเขาไปแล้วอะ ตึกถล่มแล้ว หัวใจคุณ ความรู้สึกคุณ การกระทำที่คุณเคยทำต่อเขาเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ไม่มีความรู้สึกหรือเรื่องราวใดที่จะคงเดิม มันยากมาก เหมือนบ้าน เหมือนตึกที่มันพังทลายแล้วอะ เขาจะต้องกอบกู้นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าทำหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลย ให้ความรู้สึกคุณ ให้คุณย้อนคืนกลับมาในชีวิต มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ หรือตัวคุณเองอะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ถอยพลังงานออกมานะ คุณเปิดใจคุยกับคนอื่น คบหากับคนอื่น หรือคุณน่ะมีคนของใจไปแล้ว ไม่ใช่เขาแล้วในวันนี้ เขาจึงได้ทุกข์เศร้าถึงได้เครียดหนักขนาดนี้ Nine of Cups คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมาก บุคลิกภาพดี เป็นคนที่ใครๆนะ ต่างพากันเข้าหา พูดจาสุภาพ พูดจาไพเราะ มีเสน่ห์ มีวาทศิลป์ และก็เป็นคนที่เลือกมาก คิดนาน เลือกเลือกเลือกเยอะมากๆ คุณนะคือหนึ่งในช้อยที่เขาเลือกนะ แต่สุดท้ายเขาเลือกคุณค่ะ ในวันที่คุณไม่ได้เลือกเขาแล้ว Seven of Wands คนที่สองคุณหนักมากคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ เขาแพ้คุณแล้วค่ะ คุณคือคนเดียวที่ชนะหัวใจเขา เขาอยากบอกคุณนะว่าคุณชนะเขาแล้วเขายอมแพ้ เขาไม่สามารถลบคุณออกจากหัวใจ ลบคุณออกจากสมองได้เลย ยิ่งเขาส่องคุณนะ เขายิ่งคิดแล้วก็รู้สึกว่า เขาเนี่ยแพ้คุณจริงๆอ่ะยอมยกธงขาวแล้วกลับมาได้ไหมเขายอมทุกสิ่งทุกอย่างยอมชัดเจนแล้ววันนี้เขาอยากบอกคุณนะว่าคุณคือผู้ชนะหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา เขาอยากบอกคุณนะว่าเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อยากให้เขาอะเป็นผู้ชนะหัวใจของคุณบ้าง Seven of Cups คนคนนี้พอส่องคุณหนักมากๆแล้วเขาก็คิดแล้วก็รู้สึกว่าคุณน่ะ โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ หึงคุณซะอย่างนั้นน่ะใครนะเพศตรงข้ามหรือใครเข้ามาแสดงความรู้สึกว่าชอบคุณพอใจในตัวคุณ เขาไม่ชอบแล้วเขาก็คิดว่า ตอนนี้คุณมีอิสระเสรีคุณไม่ได้ชอบเขาละคุณไม่ได้รอเขาละคุณจะคบกับใครก็ได้คุณหวานเสน่ห์ได้เต็มที่อ้าวกลับคิดกับคุณซะอย่างนั้นนะคะมาหึงมาหวงในวันที่เขาไม่มีสิทธิ์อะไร Prince of Wands คนคนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกทุกครั้งเลยที่ส่องคุณน่ะ ว่าเขาอยากที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอยากจะทักหา เห็นคุณน่ะนะโพสต์สื่อโซเชียลเสร็จหลังจากที่ส่องอยากจะ inbox มาเลยส่งข้อความมาเลย คุยกันเหมือนเดิมได้ไหม เราไปต่อได้หรือเปล่า เราขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมเนี่ยเขาอยากทำอย่างเงี้ยนะอยากพุ่งกระโจนเข้ามาในชีวิตคุณอยากดึงคุณให้กลับไปสานสัมพันธ์กับเขา มีแต่ความมุ่งมั่นอยากจะชัดเจนนะแล้วก็มีความหัวร้อนอารมณ์ร้อนนิดๆด้วยไม่พอใจเลยเวลาที่ส่องคุณแล้วเห็นว่าใครอ่ะมาแสดงความรู้สึกกับคุณมากเกินกว่าเพื่อนหรือตัวคุณเองอ่ะนะแสดงความรู้สึกกับใครหรือว่าโพสต์อะไรที่แสดงว่าคุณโสดหัวใจคุณยังว่างคุณยังไม่มีใครเขาไม่ชอบพอเขาส่องแล้วเขาเกิดอาการอย่างเงี้ยนะเขารู้สึกไม่พอใจเขารู้สึกอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณ Princess of Pentacles เขาคิดแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนมีค่าต่อใจคุณเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีควรให้ค่าให้เกียรติให้สิ่งที่ดีกับคุณ ส่องคุณหนักมากเท่าไหร่ยิ่งหลงคุณยิ่งรักคุณมากเท่านั้นน่ะแต่ส่องคุณในวันที่ สายเกินไปแล้วอ่ะเมื่อก่อนอ่ะนะมีแต่ทำให้คุณคอยส่องเขาไม่เห็นจะสนใจใยดีไม่เห็นอยากจะรับรู้เรื่องราวชีวิตคุณเลยวันๆคุณทำอะไรคุณโพสต์อะไรคุณเป็นยังไงไม่รู้ไม่แคร์ no สน no care คุณอยากให้เขารู้คุณก็บอกเองอ่ะอ้าวคิดอย่างนั้นซะอีกนะมั่นใจมันหนกมันหน้าว่าคุณเนี่ยจะรักเขาหมดหัวใจว่าคุณจะไม่วันที่จะหันหลังทอดทิ้งเขาให้เดียวดายโอ้วันนี้เหตุการณ์ทุกอย่างกลับกันแล้วนะเขายิ่งเห็นค่าในตัวคุณในวันที่คุณถอยพลังงานหันหลังออกมา Ten of Swords คนเนี้ยที่ส่องคุณหนักมากคือคนที่เขาเจ็บปวดทรมานหัวใจอย่างที่สุด ส่องแล้วเขายิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้ว เขาได้พลาดโอกาสที่ดีที่สุด เขาได้พลาดคนที่รักเขามากที่สุด ไปจากชีวิตเขาแล้ว เสียใจมากๆอ่ะ ที่ไม่เคยเห็นค่าคุณในวันที่ยังมีโอกาสมีเวลา แล้วก็เสียใจด้วยกับการกระทำของตัวเขาเองที่เคยทำกับคุณ การที่เป็นคนไม่สนใจใยดี การที่เป็นคนไม่แสดงออกในความรู้สึกว่าเขารักเขาชอบนะ เขาได้มีคุณอยู่ในหัวใจอ่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้อยากจะชัดเจนอะไร ได้แต่ปล่อยให้คุณรอโดยที่ไม่ได้นึกถึงหัวใจของคุณเลยว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร วันนี้เป็นตัวเขาเองนะที่เจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส Five of Pentacles กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ทำตัวอะไรยังไงแบบไหนไม่ถูกเลย ส่องหนักมาก ได้แต่ส่อง ส่อง ส่อง ส่องแล้วก็เศร้า ส่องแล้วก็นอนน้ำตาซึม ส่องแล้วก็คิดมาก รู้สึกว่าพลาดไปแล้วจริงๆ พลาดคนที่ดีที่สุด พลาดคนที่เพิ่งรู้หัวใจตัวเองว่ารักมากมาย โอ้ ส่องแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ได้แต่อมทุกข์ ได้แต่เจ็บปวดหัวใจ ได้แต่อยู่นิ่งเฉยในที่ของตัวเอง ไม่กล้าทัก ไม่กล้าหือ ไม่กล้าอือใดๆทั้งสิ้นน่ะ อยู่แบบรับสภาพ อยู่แบบยอมรับน้อมรับคำตัดสินของคุณน่ะ ว่าคุณไม่รอเขาแล้วจริงๆ Four of Swords คนคนนี้ส่องคุณหนักมาก เขานิ่งเฉยค่ะ ตอนนี้นะ เหตุการณ์คุณกับเขาไม่ได้พูดคุยกันแล้ว ขาดการติดต่อสื่อสารมานานแล้ว คุณเองอ่ะไม่ได้รับรู้ข่าวคราวอะไรอีกแล้ว มีแต่เขาอ่ะที่คอยสอดส่องอยากรับรู้ข่าวสาร อยากรับรู้ชีวิตของคุณ ยิ่งส่องก็ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกคิดถึงอย่างมาก แต่ร่างกายเนี่ยนะ จะ action อะไร จะพิมพ์อะไร จะโทรไปหา จะขับรถไปหา จะทักมาคุยกับคุณ ข้อความมาคุยกับคุณ เขาไม่ทำค่ะ เขาอยู่ในสภาวะนิ่งเฉยจริงๆ อึดอดทนมากกับความทุกข์ทรมานที่ต้องเผชิญ เขาไม่กล้า เขาหวาดกลัว เขารู้สึกว่ามันสายไปแล้วจริงๆในวันนี้ เขามารู้สึกมากในวันที่ยากที่จะกอบกู้เหตุการณ์สถานการณ์ความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาให้ย้อนคืนกลับมา The High Priestess คนคนนี้เขาส่องคุณหนักมากแล้วก็คิดรู้สึกว่าเขาเสียใจอ่ะ ไม่รู้จะสะกดเก็บความรู้สึกเอาไว้ทำไมอ่ะ ว่ารักว่าชอบคุณอ่ะ ความรู้สึกที่เขาหลงเสน่ห์คุณตั้งแต่แรกเห็นได้พบเจอด้วยซ้ำ แต่ฟอร์มเยอะ อีโก้มาก ทำเป็นยากเหลือเกินนะ ยังไม่เลือกใคร ยังอยากดูไปก่อน หรือว่าทำให้คุณเข้าใจว่าเขายังไม่อยากสละโสด ยังไม่อยากคบกับคุณจริงจัง อยากคุยกับคนนั้นคนนี้ไปก่อน ยังไม่ได้ให้ความสำคัญคุณเหนือกว่าใครๆ โอ้ วันนี้นะ ก็เลยต้องสะกดเก็บความรู้สึกว่ารักคุณหมดหัวใจเอาไว้ภายในหัวใจเพียงลำพัง Five of Wands ใครคนนี้ที่ส่องคุณหนักมากเขากำลัง สับสน หัวสมองกับหัวใจเขาตีกันอย่างหนัก ได้แต่โอบกอด หัวใจตัวเองเอาไว้เท่านั้นน่ะ ไม่กล้าบอกคุณแล้วว่า หัวใจผมเนี่ยพร้อมที่จะมอบให้คุณนะครับ ไม่มีสิทธิ์แล้วนะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดใดๆ ทุกอย่างกลายเป็นความฝัน ดวงดาวที่ลอยรายล้อมเขาก็เหมือนกับคุณน่ะ คนในฝันหลุดลอยไปละ ได้แต่โอบกอดหัวใจความคิดโอบกอดตัวเองเอาไว้ในสถานการณ์วันนี้ที่ไม่มีคุณอีกต่อไป Nine of Pentacles พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ คนคนนี้มีพลังงานความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือในความหมายเขาไม่ได้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรอก แต่หัวใจเขาความรู้สึกของเขาค่ะ เปรียบดังเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอ้างว้างเหน็บหนาวไร้คู่ห่างเหินห่างไกลคุณนะมีแต่ความเจ็บปวดมีแต่ความคิดถึงโดดเดี่ยวเดียวดายอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะนะให้คุณนะย้อนคืนกลับมาในชีวิตของเขา ให้เขาจบสิ้นความเจ็บปวด ให้เขาจบสิ้นความอ้างว้างโดดเดี่ยวไร้คู่เช่นนี้ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Balance เขากำลังหาสมดุลน่ะ คิดไม่ออกจริงๆดูสิมืดแปดด้าน เหมือนก้อนเมฆทั้งก้อนเลยมาบังตาเขาไว้อะ ยังหาทางออกไม่เจอ ยังไม่รู้ว่าควรจะต้องตัดสินใจหรือทำตัวอย่างไร ไม่รู้ว่าต้องสู้หรือต้องถอย จึงจะเป็นการดีกับหัวใจของคุณ หาจุดที่สมดุล หาสิ่งที่ควรจะต้องทำ ยังหาไม่เจอ ยังไม่ได้คำตอบในตอนนี้ ยังมึนงงและยังมืดแปดด้านกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณอีกแล้วนะ มันยากมากๆ ที่จะย้อนคืนหรือรื้อฟื้นความสัมพันธ์ให้เป็นดังเดิม The Masculine คนที่แอบส่องคุณหนักมากคนนี้มีพลังงานความเป็นผู้ชาย กรณีแรกตัวเขาเป็นผู้ชายค่ะ เพศสภาพชาย กรณีที่2 เพศสภาพเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้ แต่จิตวิญญาณภายในเขาค่ะ เป็นผู้ชาย มีความห้าวหาญแข็งแกร่ง มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากกว่าคุณ คนคนนี้ค่ะ คนที่กำลังส่องคุณหนักมาก Hunger ความหิวโหย เขารู้สึกว่าชีวิตเขาขาดคุณแล้วมันทรมาน ไม่เคยกินอิ่มนอนหลับ มีแต่ความทุกข์ทรมานจิตใจ ไม่เคยมีใครเลยจะทำให้หัวใจเขาบริบูรณ์เติมเต็มไปด้วยความรักความสุข มีแต่ความต้องการเรียกร้องอยากให้คุณกลับมา อยากให้คุณมารักเขา มาแสดงออกในความสัมพันธ์มาอยู่ในชีวิตเขาดังเดิม โอ้โห คนคนนี้นะ เขามีอาการอย่างมากนะ ในเหตุการณ์วันนี้ที่คุณถอยพลังงานออกมา ที่เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียคุณไปแล้ว อยากจะเรียกร้อง อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณย้อนคืน Beginnings การเริ่มต้น คนคนนี้เขาอยากคบหากับคุณอย่างชัดเจนจริงจังนะ อยากมีสถานภาพความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นกันเป็นแฟนเป็นคนรัก อยากให้คุณน่ะ เดินย้อนคืนกลับมา เดินไปแล้วทะลุมิติของกาลเวลาคืนกลับมาก่อน อย่าเพิ่งทิ้งเขา มายืนอยู่ที่เดิมก่อน มาบอกเขาเช้าสายบ่ายเย็นว่าคิดถึงมาส่งพลังงานให้เขาก่อน กลับมาเริ่มต้นใหม่กับเขาก่อนได้ไหม นี่คือสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็คิดและรู้สึกอย่างมากนะในตอนนี้ที่ส่องคุณ The Past คนที่ส่องคุณหนักมาก เป็นคนที่คุณกับเขาแยกเส้นทางกันละ คุณเลี้ยวขวาแล้วค่ะ คุณปล่อยเขาเลี้ยวซ้ายไปแล้วค่ะ แต่วันนี้เขาจะถอยหลังแล้วค่ะ นะ เขาอยากจะเดินเลี้ยวขวาตามคุณน่ะ เส้นทางที่มันแปลกแตกต่างกันออกไปแล้ว เขาอยากจะให้มีโอกาส มีสิทธิ์ที่จะบรรจบ มาพบเจอนะ มาสานต่อในความสัมพันธ์กันได้ นี่คือพลังงานคนที่กำลังส่องคุณหนักมาก ส่องแล้วก็คิดและรู้สึกเช่นนี้เองนะคะแม่หมอขอจบคำทำนาย ขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ